ท่านให้ สร้างบารมีกับในโลกวิญญาณ หลวงพ่อนะ เวลาเราแผ่เนี่ย เขาจะหายไปเป็นดวง ท่านให้ตามไปดูเลยเมื่อก่อนว่ามันไปเกิดที่ไหน บางคนก็ไปเป็นเทวดา บางคนก็ลงข้างล่าง บางคนก็เข้าท้อง คนที่เป็นเทวดาก็คือมีบุญอยู่ พอมีบุญนะ มันก็เป็นเทวดา คนไม่มีบุญเลยเนี่ย มีแต่บาปล้วนๆเลยเนี่ย มันก็ลงข้างล่าง คนที่มีบุญมาก มีบุญ น้อยแทบจะไม่มี บาปก็น้อยบุญก็น้อยอะไรแทบจะไม่มีเนี่ยพวกนี้เกิดเข้าท้องเลย ที่เราไปแผ่เนี่ย แต่เราไม่ได้ตามกันนะ เราก็จะเห็นวิน ดวงเขาอะ ดวงขาวๆนะหายไป ฟับฟับนั่นนะคือมันไปเกิด แต่เราไม่ได้ฝึกตามไปขนาดนั้น เพราะเรามีภาระ มีครอบครัวแต่ถ้าเป็นนักบวชไม่ชีอย่างนี้นะ ถ้าสัมผัสได้อย่างนี้นะต้องพิสูจน์เลยนะฮะตามไปเลย ตามไปดูว่าเขาเกิดที่ไหน ไปดูว่า อีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยท้องมันโตไหมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มันจะรู้ว่ามันเป็นผู้หญิงผู้ชาย มันเป็นการพิสูจน์เฉยๆไม่มีอะไร ทีนี้พิสูจน์ได้มันก็เราก็จะเชื่อแล้วว่า ไอ้การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเป็นธรรมชาติไง มันไม่น่ากลัวอะไร ทีนี้มันไม่น่ากลัวเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะต้องตาย เตรียมตัวที่จะต้องเข้าท้องหรือไม่เกิด ก็ต้องสวดมนต์ไง ง่ายๆเลย คือเตรียมตัวคุณตายแน่นอนนะแต่คุณตายไม่รู้ว่าคุณไปไหน คุณต้องกำหนดได้ท่านบอกเองต้องกำหนดได้เวลาตายเนี่ยกำหนดไปเกิดหรือจะเกิดเนี่ยก็ได้ท่านบอก มันไม่ยากอะไรนะพูดถึง มันยากตรงที่เราไม่รู้นะ มันก็เลยกลัวไป ถ้าคนรู้นะเขาก็ไม่กลัวหรอกตายอ่ะ เพราะมันตายแน่นอนอยู่แล้วนะ <laughs> โมทนาสาธุด้วยนะ
สาธุ
ที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับวิญญาณ
ก็อยากจะ มาเห็นหลวงตาแล้วก็เจริญศรัทธาให้ตัวเองกลับไป ปฏิบัติแบบหนักๆขึ้นเพราะบางครั้งอย่างหลวงตาพูดว่าเนาะมันยัง อยู่ทางโลกทางธรรมแล้วบางครั้งก็ขี้เกียจอะค่ะเพราะเหนื่อยจากงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ ตั้งใจว่ากลับไปจะทำให้ มากขึ้นเยอะขึ้น
คือสวดมนต์ในศาลหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวจากมานั่งสวดนะ
ค่ะ
เรายืนเดินนั่งนอนกินข้าวก็เดินไปไหนทำงานก็สวดได้ พอสวดปั๊บเนี่ย จิตเราก็สว่างปุ๊บ
ค่ะ
วิญญาณแถวนั้นถ้ามันมีทุกข์มันก็น้อม มันจะดูแลเราอย่างดีเลย ชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะล้านล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าตั้งจริงๆตั้งใจจริงๆนะ บางคนก็ถูกหวยทุกงวดนะ บางคนก็ไม่ค่อยจะถูกหรอก เพราะไม่มีสายใยในเรื่องพวกนี้ไง
ค่ะหลวงตา